สวัสดีครับ ก็วันนี้มา <laughs> ไม่ได้มีปืนใหม่แกะกล่องนะครับ แต่ว่าเป็นปืนเก่าครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโมเดลนี้กลายเป็นปืนคลาสสิกไปแล้วนะครับ ก็คือเจ้า Remington โมเดล ห้าเก้าเจ็ด นะครับ เป็นปืนกึ่งปืนยาวกึ่งอัตโนมัติขนาด จุดสองสอง Magnum นะครับ ที่บอกว่าเป็นกลายเป็นปืนคลาสสิกไปแล้วเนี่ยก็เพราะว่าผมว่าพี่ๆน้องๆคงทราบกันดีว่า เมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยบริษัท Remington เนี่ยก็ได้เรียกว่าล้มละลายนะครับ แล้วก็ได้ แบ่งส่วนของของบริษัทเนี่ยขายออกไปเป็นหลายๆสามส่วนด้วยกันหลักๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมารินนะครับก็ถูกขายให้กับ บริษัท ลูเกอร์ไปนะครับ ส่วนที่สองก็เป็นส่วนที่เป็นผู้ผลิตกระสุนนะครับ ส่วนที่กระสุนแล้วก็ชื่อแบรนด์ Remington เนี่ยก็ไปกับ ตัวกระสุนนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือ ปืนที่เป็นปืนลูกซอง ปืนยาวไรเฟิลเนี่ยนะครับ ก็ไปอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งบริษัทที่สามเนี่ยก็ไม่ได้ชื่อ trade name ของ Remington ไปนะครับ มันในเว็บไซต์ล่าสุดเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อตัวเองว่าเป็น Rem's Arm นะครับผมนะครับก็ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยเห็นตัวใหม่ออกมาเลยว่ามันพิมพ์จะพิมพ์ว่า Remington หรือเปล่านะครับ เข้าใจว่าคงพิมพ์ไม่ได้อาจจะพิมพ์คำว่า Rem's Arm แต่ว่า อ่า ก็ได้ทำอย่างปืนลูกซองยอดนิยมนะครับ แปดเจ็ดศูนย์ นะครับออกมานะครับ แล้วก็เจ้าไรเฟิลตระกูล เจ็ดร้อย นะครับ Remington เจ็ดร้อย เนี่ยก็ยังอยู่ในสายการผลิตอยู่ รวมทั้ง แปดเจ็ดสาม ที่เป็น ไรเฟิลราคาย่อมเยาลงมานะครับ แล้วก็อาจจะมี ปืนยาวประเภท ตัว rimfire เนี่ยก็มีจุดสองสองนะครับ แอล อาร์ นะครับ แต่ว่าเจ้าโมเดล ห้าเก้าเจ็ด เนี่ยซึ่งเป็นกึ่งอัตโนมัติเนี่ยก็ หายไปจากสายการผลิตเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นปืนคลาสสิกไปแล้วครับ พูดง่ายว่า จะหาซื้อใหม่ก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผม Remington ห้าเก้าเจ็ด ตัวนี้ครับ ผมได้ยิงมาเมื่อหลายปีก่อนแล้ว แล้วก็บอกตรงๆเลยว่า ไกมันแข็งมากครับ แข็งแบบชนิดที่ว่าเเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ก็ประมาณ ห้า ปอนด์กว่าๆกับหกปอนด์เลยครับ แข็งมากเลยนะครับ ก็ทำให้ยิงตอนนั้นก็ไม่รู้ครับ ยิงก็กลุ่มไม่ค่อยดี ผมก็หงุดหงิดก็ไม่ได้ยิงไปอีกนะครับ จนกระทั่งมี พี่ชายที่รักนะครับ ท่านก็ท่านก็มีปืนกระบอกนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไปบอกว่าเออมันมีชุดสปริงนะครับ เพื่อจะลดน้ำหนักไกนะครับผม ก็คือชุดสปริงเนี่ยเป็นของยี่ห้อ M Carbo เนี่ยนะครับ เป็นผู้ผลิตในอเมริกา เขาก็ทำ สปริงเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนปืนปืนยาวปืนสั้นหลายๆตัวออกมาเลยนะครับก็ที่ยอดฮิตซึ่งเดี๋ยวเราจะทำต่อไปก็คือเปลี่ยนเจ้าซิกสามหกห้านะครับผมเปลี่ยนเจ้า CZ Scorpion นะครับ ก็ให้ให้ไกมันเบาลงนะครับแล้วก็รวมถึงเจ้า Remington ห้าเก้าเจ็ดเนี่ยครับ ก็ พี่พี่ชายก็ฝากผมให้ช่วย หามาให้เล่นกันหน่อยนะครับผมก็เลยพ่วงมาด้วยแล้วก็จะมาลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเอาไปลองยิงดูนะครับแต่ขั้นแรกก็คือจะวัดน้ำหนักไกนะครับให้ดูว่า ปืนเดิมที่มาจากโรงงานมันหนักแค่ไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำวิธีการเปลี่ยนเจ้าสปริงไกตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการวัดน้ำหนักไกดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันเบาลงแค่ไหนนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือจะไปทำการทดสอบการยิงกันที่สนามให้ดูครับว่ากลุ่มกระสุนมันเป็นยังไงครับผมไม่มีกลุ่มกระสุนก่อนเปลี่ยนไกหลังไกนะครับเพราะว่าไปเปลี่ยนไกในในในสนามมันคงวุ่นวายมากนะครับมันก็เลยขอตัดว่าเปลี่ยนให้ดูแล้ว ถูกใจหรือเปล่านะครับผม คราวนี้ ส่วนเครื่องมือเนี่ยที่ต้องเตรียมนะครับหลักๆเลยก็คือมี หกเหลี่ยมนะครับขนาดหนึ่งส่วนแปดนิ้วนะครับผม ต่อมาก็คือเป็น ตัวตอกนะครับตัวตอก สลักนะครับผม แล้วก็แน่นอนค้อนนะครับค้อนก็คือใช้ค้อนที่มีเป็นทั้งพลาสติกทั้งทั้งทองเหลืองนะครับของวิลเลอร์นะครับ แล้วก็มีเขียงนะครับผมแล้วก็ที่วัด น้ำหนักไกนะครับของวิลเลอร์นะครับขั้นแรกเลยนะครับก่อนจะทำอะไรกับปืนก็คือกดความปลอดภัยนะครับให้มั่นใจว่า ไม่มีกระสุนอยู่แถวนี้นะครับแยกกระสุนให้เด็ดขาดไม่มีนะครับแล้วก็เราก็ตรวจรังเพลิงว่าปลอดภัยไม่มีอะไรนะครับผมครับหลังจากตรวจความเรียบร้อยของปืนนะครับตรวจ safety เรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการวัดน้ำหนักไกดูนะครับผมโดยที่ใช้เจ้า เครื่องวัดน้ำหนักไกดิจิตอลนะครับของวิลเลอร์นะครับผมก็ นี่ครั้งแรกเนี่ยได้ ห้าปอนด์สิบสามออนซ์นะครับผม เดี๋ยวทำการวัดใหม่อีกทีนะครับเผื่อว่า มันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับลองกดใหม่นะครับ นี่ห้าปอนด์สามออนซ์นะครับผม เดี๋ยวอีกรอบนะครับดูเฉลี่ยเป็นไง ห้าปอนด์สี่ออนซ์ครับก็เอาว่าง่ายๆคือไกหนักมากนะครับคือต้องตั้งใจยิงจริงๆนะครับต้องตั้งใจเค้นไกเลยนะครับผมก็ค่าเฉลี่ยก็คือห้าปอนด์หกออนซ์นะครับผมที่วัดสามครั้งนะครับผม ก็พอวัดไกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสปริงกันดูครับแล้วมาวัดไกดูอีกทีว่าเป็นยังไงเบาลงแค่ไหน ตามมาดูครับ พอทำการตรวจเรียบร้อยเราก็จะทำการถอดนะครับ ตัว พันท้ายนะครับออกจาก ถอดโครงออกจากลำพันท้ายนะครับซึ่งก็ใช้เจ้า หกเหลี่ยมนะครับผม ก็ มีมันจะมีสกรูหน้าหลังอยู่สองตัวนะครับตัวนี้พันท้ายถอดถอดไม่ยากครับผม แต่ว่าเดี๋ยวตอนใส่จะต้องตั้ง น้ำหนักไกนิดหนึ่ง ครับผม ครับก็ถอดนะครับ มันจะเป็นสกรูนะครับตัวด้านหน้าเป็นตัวสั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นตัวตัวยาวโอ้ย มันจะมีตัว อ่าเป็นบูทนะครับรองนะครับซึ่งแล้วแต่พันท้ายนะครับอย่างพันท้ายรุ่นนี้เป็นท้ายลามิเนตเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้รองถ้าเป็นพันท้าย synthetic บางรุ่นเนี่ยก็จะมีตัวนี้เลยนะครับผม นะครับถอดมาเสร็จก็เราก็ทำการ เอาตัวโครงปืนออกจากพันท้าย นะครับผมโครงปืนจากพันท้ายนะครับผม ครับพอเราถอดออกจากพันท้ายนะครับ วิธีการถอดตัว ตัวชุดลั่นไกนะครับของเจ้า Remington ห้าเก้าเจ็ด เนี่ยก็ง่ายก็คือมันจะมีสลักตัวนี้นะครับเราจะตอกนะครับเอาเหล็กตอกตอกสลักนี้ออกตอกแล้วก็ดึงออกปุ๊บมันก็จะออกเป็นชิ้นชุดลั่นไกเลยนะครับผม ก็ผมก็วางด้วยเขียงนะครับผม ก็จะเป็นสลักออกมานะครับผมสลักเอามาเก็บไว้แล้วก็ตัวชุดลั่นไกมันก็เจาะมาอย่างนี้เลยนะครับผม นะ ครับก็ ในชุดของสปริงคิดจะให้เปลี่ยนนะครับมันก็คือเจ้าสปริงตัวนี้นะครับที่เป็นสปริง trigger spring ซึ่งอันนี้สปริงเดิมมันแข็งมากนะครับ ก็ เวลานั้นมันจะมีตัวบูทรองอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็จะเปลี่ยนในชุดเขาจะให้บูทบูทมาใหม่เรียบร้อยเลยแล้วก็เปลี่ยนสปริงนี้เข้าไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าน้ำหนักไกเนี่ยจะลดลงไปพอสมควรเลยนะครับผม วิธีการเปลี่ยนก็ ไม่ยากเหมือนเดิมครับก็คือตอกนะครับสลักตัวนี้ออกนะครับออกมามันก็พอสลักหลุดไปปุ๊บก็เราดึงชุดนี้มาแล้วเราก็สปริงตัวนี้เปลี่ยนเข้าไปนะครับแต่ดูตำแหน่งสปริงเดี๋ยวผมแกะสปริง นะครับสปริงที่ให้มาก็ นะครับจะมี เป็นชุดนะครับก็จะมีตำแหน่งนี้นะครับผมมีบูทรองเวลาเราวางสปริงเนี่ยก็ดูตำแหน่งแนวเนี่ยนะครับสปริงขดก็คือต้องหันท่าอย่างนี้นะครับผมสปริงขดต้องหันท่าแบบนี้นะครับ เปลี่ยนไปแทนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอกสลักแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปแทนนะครับผมไปดูกันครับ ในรูในรูนี้มาเสร็จปุ๊บ ก็ตัวนี้ออกนะครับผม พอตอนนี้เราก็สามารถจะยกสปริงชุดนี้ไปได้ตัวนี้ก็เป็นบูทก็ให้เป็นบูทพลาสติกมานะครับ ในชุดเราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนสปริงใหม่เข้าไปนะครับตำแหน่งวางสปริงเป็นแบบนี้นะครับให้ดู เราเปลี่ยนก็คือเราต้องใส่สปริงนี้เข้าไปแทนนะครับ แล้วก็ใช้บูทอลูมิเนียมวางเข้าไป คราวนี้ทริคที่มันยากนิดนึงนะครับ จริงๆทาง ที่ในเว็บของ M M Carbo เขาแนะนำก็จะมีตัวตัวหนึ่งเป็นตัวเหมือนกับเป็นเดือยใส่ไว้ก่อนเพื่อให้มันล็อกครับแล้วเราค่อยตอกทิ้งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาไม้จิ้มฟันมาใส่ไว้แทนก่อน นี่นะครับคือในทริคของที่ M Carbo เขาสอนวิธีเปลี่ยนนะครับก็คือเขาบอกว่าเวลาเราใส่ตัวเนี้ย ไอ้ตัวสลักมันมักจะหลุดนะครับเขาก็จะมีตัวแผ่นพลาสติกอะไรมาให้แต่ว่าในชุดนี้บังเอิญไม่มีผมก็แปลงแสวงเครื่องเอาไม้จิ้มฟันนะครับตัดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่ทรงในนี้พอเราใส่ไปเสร็จเราก็ค่อยตอก ตอกมันตอกตอกไปเนี่ยครับเราวางวางตำแหน่งไปเนี่ยนะครับ มันก็จะ นะเวลาวาง เนี่ยวางไปเสร็จแล้วพอเราก็เอาเหล็กตอกแยงไม้ไปนะครับพอลอดรูเสร็จเราค่อยค่อยใส่นะเข้าไป นะครับเราเอาเหล็กนี่เสียบไปก่อนพอได้แล้วก็เราเอาตัว ตัวแกนนะครับเสียบเข้าไปนะครับผมก็ตัดรูให้ตรง นะเราก็ยันตัวนี้ออกไป นะครับนะครับ ก็จะอยู่ได้ที่นี้นะก็เป็นอัน เสร็จพิธีนะครับผมครับตำแหน่งวางก็จะเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็ดู นี่ไก่ก็คือ ลองให้ดูนะครับ เหนียวไก่ นะก็จะเห็นว่าการทำงานของเสียก็ปกติไปตอกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมคราวนี้เราก็ประกอบเมื่อเราดูทางทำงานตอกสลักเรียบร้อยก็ใส่เข้าไปนะครับ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมก็คือเราก็ ย้อนเกล็ดตรงนี้นะครับเราพับตรงนี้ไปแล้ว นะครับผม แล้วก็ สปริงตัวนี้เรา เราต้องง้างตัวนี้ขึ้นมา ดันมาข้างหน้าครับ เดี๋ยวนะผมดูนะ เฮ้ย เราก็ นะครับก็วางนี้เข้าไปนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ต่อตรงนี้สลักตรงนี้ลง นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวลองลองทำการโอเปเรตดูก่อนครับ ดึงมา เหนี่ยวไกนะครับก็คือ ดึงมาเหนี่ยวไก ใช้ได้ละก็คราวนี้พอมั่นใจว่าเรียบร้อยใส่ทุกอย่างเรียบร้อยก็เราก็ประกอบพันท้ายเข้าไปแล้วก็ทำการวัดไกดูอีกทีว่ามันเบาลงแค่ไหนครับ ครับคราวนี้พอเราเปลี่ยนสปริงเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการวัด ไกดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ลดอย่างที่เขาบอกว่านะครับเพราะว่าในเซตวิดีโอเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเปลี่ยนตัว hammer ด้วยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าทางตัว ตัว M Cabo เนี่ยไม่ได้ทำตัว hammer แล้วนะครับก็จะเป็นเฉพาะชุดสปริงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ขึ้นไกเรียบร้อยนะครับก็ เป็นสี่ปอนด์สิบห้าออนครับอันนี้รู้สึกจะไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับเอาละครับต้องลองวัดดูสองสามทีว่าเป็นไงนะครับผม เออสี่ปอนด์สิบห้าออนเหมือนเดิมนะครับ ลองรอบ ครับ อ๋อนี่เป็นสี่ปอนด์ ห้าออนซ์นะครับผม ขอวัดอีกรอบนะครับเพื่อความมั่นใจ สี่ปอนด์แปดออนครับก็เป็นไปได้ว่าสปริงอาจจะต้องลองนวดดูนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมคงจะเราคงจะลองนะครับเอาเนี้ยแล้วก็ไปลองยิงที่สนามดูนะครับเราเดี๋ยวดูผลดูกลุ่มกระสุนกันว่าเจ้า Remington ห้าเก้าเจ็ด เนี่ย มันจะแม่นกับเขาไหมนะครับผม ก็ มันก็เป็นปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับลูกขนาด สองสอง Magnum นะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นตัววามินเลยนะครับเสียดายที่เขาก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูชมติดตามกันดูครับว่ากลุ่มกระสุนเป็นยังไงนะครับผมขอบคุณครับ